สวัสดีครับ ผมแซมพีรพลนะครับกับ I know you know นะครับ เรื่องที่อยากจะ เล่าให้ฟังหรือว่าเรื่องที่อยากจะทำคลิปวันนี้ก็คือ งานแรกผมมา จากสมุทรปราการนะครับ มาส่งที่อนุสาวรีย์ แล้วงานที่สองเด้งมาค่อนข้างไกลนะครับ ผมอยู่อนุสาวรีย์แต่งานที่โรงแรม My Hotel นะครับ My Hotel อยู่ที่ไหนอยู่ที่เพชรบุรีซอยสิบห้า ประตูน้ำนะครับโอ้จากประตูน้ำนะครับ เด้งไปถึงอนุสาวรีย์ได้ ผมเปิดเป็น Auto Accept ไว้วันนี้ออกมา ก็ปกตินะครับ จะมาเก็บเพชร อ่าอันนี้เดี๋ยวจะคุยกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการการเก็บเพชรนะฮะ Get the Diamond <laughs> แต่ว่าวันนี้อยากจะคุยเรื่องเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้ ตัดสินใจทำคลิปกระทันหันขึ้นมา งานเด้งมาเห็นไหมครับ My Hotel อ่า My Hotel สุขุมเอ้ยไม่ใช่เพชรบุรีซอยสิบห้าแถวประตูน้ำนะครับ ก็รถติดนะฮะตอนนี้ผมติดอยู่ใช้เวลาเกินสิบนาทีแล้ว เกินสิบนาทีแล้วจากประตูน้ำมาไอ้จากที่อนุสาวรีย์มาประตูน้ำเนี่ยซึ่งถ้ารถไม่ติดมันก็ใช้เวลาไม่นานนะครับแต่ว่ารถติดนิดนึงอันนี้เกินสิบห้านาทีแล้ว แต่ที่อยากไปรับงานนี้เพราะว่า ระบบเลือกรถผม <laughs> ผ่านคนขับจำนวนมากมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับก็เข้าใจกันได้เรื่องนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องบอกทุกคนก็ you know อยู่แล้วนะครับคือทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่า ว่า มี งานจำนวนมากในกรุงเทพที่เรารับส่งลำบากนิดนึงนะครับก็ เนื่องจากว่าก็เรายังเทาๆอยู่นะ ต้องยอมรับเพราะว่า มันมันอาจจะไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายอย่างที่ ร้ายแรงนะเอาอย่างนี้เอาพูดพูดอย่างนี้แล้วกันเหมือนกับเราเป็นถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับเราเป็นหาบเร่แผงลอย ซึ่ง ก็ยังมีอยู่นะใช่ไหมฮะแม่ค้าพ่อค้าที่ขายริมทางเท้าริม ฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้เยอะมาก อ่าเห็นไหม บางทีเขาก็เป็นเป็น เป็นกิมมิคของเราด้วยมั้ง เห็นไหมครับเยาวราชนี่ก็ทางเท้าทั้งนั้นน่ะ ใช่ไหม ประตูน้ำเนี่ยบางทีเห็นไหมเต็มไปหมดเลยเนี่ยใช่ไหมครับริมทางเขาก็มีนะ หลายจุดหลายจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ยังยังมีการค้าขายริมทางของเราเช่นเดียวกันนะ คือ ผู้โดยสารพยายามเรียกแท็กซี่ปกติแล้ว ไม่สามารถเรียกได้ เราถึงเกิดขึ้นไง <laughs> อาจจะเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวนะในอาเซียนนี่ก็หรือว่าทั่วโลกก็แล้วแต่นะ อย่าง Uber ไปทั่วโลกอย่าง Grab เราพวกเราถึงโตได้อะผมก็ไม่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 พูดตรงนี้เยอะดีกว่าเอาเป็นว่าเอาเป็นว่า พูดถึงเรื่องงานนี้ดีกว่าว่าเอ๊ะผมจะผมจะไปรับ ผมไปรับนะเนี่ยกำลังไปรับแล้วจะไปส่งยังไง ก็น้องใหม่ หรือว่าเพื่อนๆ ตรงนั้นแถวแถวนั้นค่อนข้างเข้มงวดนะเรื่องของ Grab car นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมผมรับงานนี้แล้วก็เชื่อว่าหลายคนอยากจะดู นะครับคือ ไม่ได้ว่าชี้นำให้รับงานอย่างนี้นะครับแต่ว่า อยากทำขึ้นมานะเพราะว่าถ้าไม่มีใครไปส่งคือผมผมก็อยากเป็นตัวแทนของ Grab car นะ คนกดเรียกมาเราไปรับโอเคเพราะว่า ถ้าไม่มีเราเราเราไม่รับนี่ก็ไม่มีใครรับนะ ผ่านมาได้ตั้งเยอะเห็นไหมครับผ่าน ผ่านคนขับจำนวนมากมาได้ยังไง <laughs> ประตูน้ำเพชรบุรี <laughs> ราชเทวีพญาไทผ่านไปจนถึงอนุสาวรีย์ มาแมทกับผมนะจนกระทั่งเนี่ยสิบ สิบห้านาทีจะยี่สิบนาทีผู้โดยสารก็รอนะ คือพองานเด้งมาปั๊บผู้โดยสารส่งข้อความมาเลยเห็นไหมครับเนี่ย ผู้โดยสารส่งข้อความมาว่า รอนะ พองานเด้งมาปั๊บก็รอเลยเห็นไหมฮะ รออยู่ที่ล็อบบี้มารับนะโอเคเขาถาม uh, I'm waiting at my hotel lobby is okay ผมก็ตอบไปโอเคผมกำลังมานะ แต่ธรรมดาฮะประตูน้ำเป็นแบบนี้นะครับก็คือรถมันจะติดหน่อยนึง ซึ่ง ก็ไม่อยาก cancel นะ เพราะว่าระบบเลือกรถ รถผมแล้วนะ ก็อันนี้อยากจะ <laughs> ทำคลิปผมเชื่อว่าต้องมีคนดูแหละ <laughs> งานนี้ เก็บเพชรอยู่ ยังไม่ถึงเวลาที่จะได้ห้าเม็ดด้วยมั้ง มันกี่กี่โมงอ่ะวันเสาร์ผมจำไม่ได้แล้วจะมีเพชรห้ากะรัตให้อ่ะช่วงกี่โมง จำไม่ได้แล้วนะ จำได้ช่วงสายๆก่อนบ่ายโมงอะไรเนี่ยนะสามสามชั่วโมงอะไรเนี่ย แต่งานเด้งมาผมก็เกือบเกือบเก้าโมง เก็บเพชรเก็บเพชร <laughs> ได้ไม่ถึงห้าเม็ดด้วยถ้าไปจุดนี้ขอสักสิบเม็ดได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับเชื่อว่าหลายคนอยากจะดูนะครับ
Kan bahasanya lucu ya, tengah
翻涌眼底的光影和熟悉的声音，沉默在黑暗中伫立，听你呼吸。曾经并肩交换过勇气，在撼动我内心。不需要理由，就那样笃定。
多认真，多少的坚定，怎么取舍才有意义？经过多少练习，才会成为这样的你？我始终在这里等一个消息，你也没放弃，跨越时间一起飞行。泛起微光的风景和时空的飘移，重新在这个末世纪和你交集。曾经并肩是你让年龄刻在了我记忆。我知道我可以这样笃定。多认真，多少的坚定，怎么取舍才有意义？经过多少练习，才会成为这样的你？我始终在这里等一个消息，你也没放弃，跨越时间一起飞行。别放弃我们的坚定，命运依旧会有意义。经过多少练习，才会重燃这一颗心。我停留在这里，等你的消息，永远不说放弃，跨越时间一起飞行。跨越时间，我在原地。
When I feel blue and I'm on my knees, you are there to get me on my feet. You melt away every hour of each frozen day. Every little thing about you is gold, is gold. When I look at you, my heart breaks wide open. Baby, let me love you. Let me love you out loud. Baby, let me know you.
Know you inside and out. I have tried to put into words how it feels to love so much it hurts. To try and think of what you mean to me is to be lost without. Every little thing about you is golden, is golden. When I look at you, my heart breaks wide open. Baby, let me love you. Let me love you out loud. Baby, let me know you. Know you inside and out. Now that I've found all I need to know, need to know what love is about, we can only let it grow. So baby, let me love you. Let me love you. Let me love you. Baby, let me love you. Let me love you out loud. Baby, let me know you. Know you inside and out. Let me love you.
ขวามือเป็นสน.ราชวังนะครับ ผมเลือกใช้เลือกใช้ เส้นอัสดางมานะครับ แล้วก็มาเลี้ยวเข้าตรงซอยราชินี ผ่านโรงเรียนราชินีนะครับ แล้วก็มาทางด้านท่าเตียนนะครับ ท่าเตียนแล้วก็มาทาง I'm sorry, I'm talk with uh, my clip, video clip. I'm sorry. Yeah, we here fare it hundred and fare one hundred and thirty-four. Yeah, we we here, but I stop better. Yeah, I stop it inside. ก็ผมบอกผู้โดยสารว่าผม <laughs> พูดกับวิดีโอคลิปนะครับ ก็นี่ฮะ เห็นป้ายไหม ถนนเชตุพนอ่า เราเลี้ยวเข้าถนนเชตุพน เป็นลานจอดรถนะครับ เป็นลานจอดรถ อ่า ก็จะมีป้ายให้เรารับบัตรนะ ตรงนี้ปลอดภัยนะ จอดรับส่งได้ ผมแค่มาส่งครับ มาส่งแล้วออกไปเลย ขอบคุณครับ
ไม่มีภาษีไหน
ก็เราเข้ามาในนี้นะครับ ก็จะเป็นลานจอด เรารับบัตรนะฮะ ได้ สิบห้า นาที ไม่มีค่าจอดนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดจอดรับส่งของผมนะครับ ปลอดภัย ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ We here. Thank you so much for request Grab fare one hundred thirty-four.
Take pictures in yeah.
Thank you. Thank you so much.
Thank you.
Down left side. Enjoy your trip with the Wat Pho. <laughs>
Thank you so much, sir.
โอ้ค่าโดยสารหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทนะครับ แต่ว่าผู้โดยสารให้มาหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ก็ใช้เวลาเยอะนะฮะ ใช้เวลาไปถึงห้าสิบนาที จากงานเด้งมาทั้งไปรับไปส่งเนี่ยนะครับ ผมใช้เวลาถึงห้าสิบนาที ตอนนี้เก้าโมงสี่สิบ งานเด้งมาตอนประมาณสักห้าอ่าแปดโมงแปดโมงห้าสิบนะครับห้าสิบนาทีห้าสิบนาทีทั้งไปรับทั้งไปส่งนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ <laughs> แล้วหวังว่าจริงๆมันมีจุดรับส่งหลายที่นะ หวังว่า คนใจถึงก็ ก็จะมีงานต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าพูดจริง ๆ แล้วงานงานนี้มันใช้เวลาเยอะนะ เพราะว่างานเด้งมาไกลมาก แล้วก็ โอเค ผมจบก็จบงานแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปอื่นๆ ต่อเนื่องมานะครับ